โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่เว็บ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับทุกคน ก็ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับผม โอเคเสร็จแล้วก็ทุกคน กรอกรหัสโค้ดตามผมเลยนะก็เป็นรหัสนี้เลยนะ VIP RTF4 นะครับทุกคนก็กดตรวจสอบการทำรายการไปได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับ โค้ดของเราก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็6บาทนั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่สนใจดีนะผมก็มีให้เลือกมากมายนะครับก็ ใครสนใจดีไหนก็ลองเลือกซื้อเลือกจัดกันดูได้นะครับทุกคนก็มีเยอะจริงๆนะสำหรับ ID นั่นเองครับหรือว่าจะเป็นเกมสุ่มเพชรก็มีนะผมก็สุ่มครั้งละ39 พอยเท่านั้นเองนะครับทุกคนใครที่สนใจผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้คอมเมนต์อีกเช่นเคยครับ หรือว่า ใครที่ ต้องการเติมเงินก็สามารถเติมได้ทางช่องทางนี้เลยนะส่วนคนที่เติมไม่เป็นเขาจะมี คลิปวิดีโอสอน เติมเงินนะครับผมการใครเติมไม่เป็นก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับผมแบบไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ